กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ตัวละครนี้ในจักรวาลอื่นค่ะ วันนี้จะขออนุญาตหยิบยกตัวละครที่ถือว่าเป็นไวฟุของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ แอบสปอยว่ามีตัวละครที่แทบจะเป็นฝาแฝดกับเธอเลยก็ว่าได้นะ สาวแกลผมบลอนด์สุดน่ารักตัวท็อปของโรงเรียนที่ใครๆก็ต้องตกตะลึง กับคิตากาวะมารินจังนั่นเอง ตัวเอกจากเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ผู้ชื่นชอบการคอสเพลย์เป็นชีวิตจิตใจ จนได้จับพลัดจับผลูไปเจอกับเจ้าหนุ่มโกโจ ที่มีความสามารถในการตัดเย็บเสื้อผ้า ถึงแม้จะเป็นแค่ตุ๊กตาก็ตาม ทั้งคู่จึงตกลงที่จะช่วยเหลือกันในการสานฝันคอสเพลย์ของมารินจังนั่นเอง
五条くん今彼女いないんだ。なんだ、超余裕。もっとむずいかと。こいちゃんなに五条くんシャキーくんが完成させるまで全然待つつもりだったっていうか、くんがテスト中毎日すぐ帰ってたの。おじいちゃんのとこ。
คิตากาวะมาริน ให้เสียงพากย์โดยคุณซุโกตะฮินะ นักพากย์สาวจากจังหวัดเฮียวโงะ ที่ตอนเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย เพื่อนของเธออย่างโฮคาเซจิฮารุ ที่เป็นทั้งนักพากย์และไอดอลวง 22 per 7 ในตอนนั้นที่ได้เห็นถึงความสามารถของคุณฮินะ จึงแนะนำให้ลองไปเป็นนักพากย์ดู ซึ่งเธอเองก็สนใจจริงๆ เพราะคุณฮินะชอบดูอนิเมะอย่างมากอยู่แล้วด้วย จึงได้เริ่มต้นไปฝึกฝนที่เอเจนซี่ที่ชื่อ Amino Produce ในปี 2017 และได้เดบิวต์ครั้งแรกในเกมมือถือที่ชื่อ After Loss ในบทฮารุกะ สมาชิกวงไอดอลที่ชื่อ SPR5 ในเกม และเส้นทางของเธอก็เริ่มขึ้นที่ตรงนี้นี่เองค่ะ ต้องบอกว่าคุณฮินะเนี่ย นับว่าเป็นนักพากย์หน้าใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะแต่ละบทก่อนที่จะมาพากย์เป็นมารินจัง ต้องบอกว่าเป็นบทตัวประกอบซะส่วนใหญ่เลย แต่มันจะมีอยู่บทหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธออย่างมาก จากซีรีส์อย่าง BanG Dream หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นบันโดริ ซึ่งวงดนตรีสาวสวยลายเส้นอนิเมะที่มีทั้งอนิเมะและเกมออกมา ซึ่งเธอเองก็ได้รับบทเป็นหนึ่งในสมาชิกวงมอร์โฟนิก้าตำแหน่งมือกีตาร์อย่างคิริกายะโทโกะที่รูปร่างลักษณะของเธอจะเป็นสาวแกลผมทอง energy เยอะๆเป็นหลัก คุ้นๆไหมคะ เหมือนมารินยังกับแกะ เผลอๆบทของโทโกะนี่แหละที่ไปโดนใจทีมงานทำอนิเมะของหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ก็ว่าได้
なんと夏休み思いっきり遊んで超エモいモニカの思い出作ろうって大天才的な計画な木の森のカリスマと言ったら、私のことだから覚えといて。で、モルフォニカではギターやってる。あと衣装も作ってるよ。私の衣装。
ทีนี้มาดูคนอื่นๆกันบ้าง เผื่อใครอยากตามไปสนับสนุนผลงานที่เธอไปร่วมพากย์ด้วย ซึ่งอาจจะไม่จุใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรื่องอื่นๆที่เธอไปพากย์นั้นค่อนข้างจ้างบทน้อยมากๆ หรือตัวประกอบไปเลย อย่างคนแรกในเรื่องจูจุสึไคเซนซีโร่มูฟี่ที่เธอพากย์เป็นสาวไร้นามคนหนึ่งที่ถูกปีศาจสิงสู่ และได้รับการรักษา
嘘、すごい楽に。
หรือหลังจากรับบทมาลินแล้ว ก็มีไปปรากฏตัวในเรื่องโคทาโร่คุงอยู่บ้านคนเดียว ในบทแม่ของคานาจังที่โผล่แป๊บเดียว
ねえかな、小太郎くんと遊ぶの楽しい？ごめん。ごめんね、かな。
หรือในเรื่องเพลงรักมนุษย์ค้างคาว ที่ไปปรากฏตัวเป็นตัวละครในเกมจีบสาวที่ชื่อยูระ ที่เหล่าตัวเอกนั่งเล่นกันในช่วงหนึ่ง
ごめんなさい。私はこれで。おう。
เรื่องล่าสุดที่เธอพากย์เห็นจะเป็นยูชากะชินดะเมื่อผู้กล้าลาโลกแล้ว ในบทโดโรธี เอเลโอโนรา นักเวทสายง่วงที่เอาจริงๆก็โผล่มาเยอะพอสมควร แต่บทพูดนี่น้อยๆ ชนิดที่แบบจะพูดเฉพาะตอนร่ายเวทเพียงเท่านั้น
アイニーズヘック。
ใครที่สายเกมเมอร์ โดยเฉพาะเกม Honkai Star Rail ก็อาจจะคุ้นเคยเสียงของเธอเหมือนกันค่ะ กับตัวละครกุ้ยหนานเฟิง นักแสดงชาวต่างแดนข้างถนนที่ทั้งกระตือรือร้นแล้วก็อัธยาศัยดีสุดๆ
ってらっしゃい、見てらっしゃい。せっかくだから一発ド派手に行くよ。
ถือเป็นนักพากย์ที่ผลงานไม่เยอะมาก แต่ก็เป็นที่น่าจดจำอย่างดีเลยสำหรับคุณซุกตะฮินะ แถมเร็วๆนี้ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ซีซั่น2ก็ใกล้จะฉายอีกแล้วด้วย วู้ใครอยากติดตามมารินจัง ก็เตรียมตัวไว้ให้ดีเลย หรือใครอยากไปดูมารินจังเวอร์ชั่นนักดนตรีระหว่างรอไปก่อนก็ฝากน้องโทโกะจากวงมอร์โฟนิก้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าแทบจะเป็นฝาแฝดกันอยู่แล้ว แถมคุณฮินะเองก็ไปออกทัวร์คอนเสิร์ตแบบตัวเป็นๆ ในอีเวนต์ต่างๆที่ BanG Dream ไปเกี่ยวข้องอีกด้วย สุดท้ายหากชอบคอนเทนต์ของช่องอนิเมะไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ